เราในช่องพลายทองคำเด้อพ่อแม่ซีที่ เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนงงตัวเอง
โอเคสีเมืองใหม่
อยู่ๆมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงครับผมนี่
มาเปิด
โอ้มืดมืดครับมืดต้องขอประทานอภัยด้วย เสียดายบรรยากาศ วิวสวยงามมากนะครับผมแต่มาถึงค่ำเหลือเกินดึกเหลือเกิน เลยไม่ ไม่สามารถที่จะถ่ายให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ชมเสียดายจริงๆนะครับผม โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ขึ้นอำเภอศรีเมืองใหม่ตินี่
เออเปิดสีเมืองใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์กราบนมัสการครับผม
ใกล้ๆริมโขง
โอ้ อาจจะ
โอ้ยใจนั่งว่าพระเอายังเด้
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามืดครับผมโอ้เสียดายบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็วิวทิวทัศน์นี่สวยงามจริงๆครับผมโอ้ถ้ามากลางวันนี่สุดยอดสวัสดีครับคุณตอมแต้มสวัสดีครับพี่สายชน สวัสดีครับพี่พินโยตอนนี้อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีครับโอ้อ่านอ่านเม่นบ่ทันดอกเด้อ ใช่ล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู โขดหินที่ว่าถ่ายทำภาพยนตร์หนังเรื่องเรื่องยังเกาะปะนั่ง เรื่องนาคีนะครับเรื่องนาคี นะครับผมโอ้ผมเสียดายมากๆเลย ที่มาถึงค่ำมืดเหลือเกินครับผมนี่ดู สุดยอดสุดยอด โอ้โห นะครับผมวันนี้ไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมไม่ได้อยู่บ้านแอบยายหน่อยมาเที่ยว <laughs> ยายหน่อยกับกระป๋อมน้อยเฝ้าพี่ทอง ผมแอบมาเที่ยว หูจักบ่ว่าอย่าเผลอ เผลอเนี่ยหนีเลยแล้วผมอ่ะ ใช่
ไม่ลงหนักเลย
โอ้ยสวยงามมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมเสียดายจริงๆนะมาถึงกลางคืน
นั่งกำลังพาไปเที่ยวได้เถอะ
เดี๋ยวผมต้องมาอีกครับมีโอกาสแล้วรู้แล้ว
นี่มาทางนี้อย่าลืมหาเด้อพด เข้ามาน้ำไหน
เฮากับบ่มีรถต้องให้ปะนางแหละเป็นผู้นำทางคือเก่า โอ้ผมมาส่งพระอาจารย์ที่ ไป ปฏิบัติธรรมที่ วัด ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมของเรานะครับผมพอดี เลี้ยวงานแล้วเพิ่นบ่มีรถก็เลยมาส่งเพิ่นกับปะนางแล้วก็ คนน้ำบ้านนะครับผมมากันสามคนโอ้ปะนางบอกว่าอยากให้มาดูว่าที่เพิ่นอยู่เป็นวัดเพิ่นอยู่เป็นจังไดโอ้มาเห็นแล้วผมว่า ไอ อะไรนะไอที่ที่พักสงฆ์ป่าหนองพยอมเราทำเลดีแล้วมาเจอที่นี่หนักกว่าอีกครับดีกว่าอีกสุดยอดเลยโอ้ ปะนางบอกว่า ฤดูฝนวันช่วงฝนตกนี่จะเป็น เป็นน้ำตกอ้อมเลยนะครับผมนี่ โอ้เสียดายจริงๆ พี่พินโยเอา อยู่อำเภอใดก็เอาอันอาหารสิงโตมาส่งแน่ ตอนนี้ก็อึดเข่าอยู่เด้นี่ว่าท่านได้กินเข่าครับ ว่าผู้มีไฟคือจังยางเอายางเอาบ่หรือโตนผู้อยู่น้ำกลนเลย โอ้ตายเลยบาดนี้ทิ่มกันแล้วพี่น้องเอ้ย ห่วยระวังหลงทางกลับวัดเด้อ
ลงแล้วก็มีไฟหน่อยเดียว
โอ้เสียดายมืดนะครับผมเสียดายมากๆเลย
คุณเอาวัดหมดได้ไหนต้องบนเขาน่ะ
ฮะ
ว่าบนเขาน่ะมีแต่วัด
ไฟแวบแวบแวบพุ่นนะ โอ้โห อันนี้เฮาสิย่างไปไกลปานใดนี่
ไม่ไกล ลงมาหน่อยเดียว
เป็นที่
มาเราไม่ทางลัดลงมาตรงนี้เรามาไม่พ้น
ฮะ
เคยมาแล้วก็มาที่ชุดซะ
ป้านางบอกว่าจะพามาดูตรงที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์นาคีนะครับผมนาคี
บริเวณนี้เนี่ยสวยงามมาก
เสียดายมากเลยพ่อแม่พ่อ พ่อแม่ซีก็คิดดูนะครับว่าภาพยนตร์หนังเรื่องนาคี ทิวทัศน์สวยขนาดไหนครับผมนี่แหละ ใช้พื้นที่สถานที่ ที่ตรงนี้แหละครับผมโอ้โห เสียดายเสียดายเสียดายว่ามันมืดไปหน่อยครับก็เลยแนมบ่เห็นพี่น้อง
เป็นข้างเห็นเป็นเหมือนยังยังรอยเชือนโบราณเหรอ
อำเภอม่วงสามสิบดิโอ้ยผ่านออกมาแล้วเดี๋ยวกลับขึ้น พี่พินโยเดี๋ยวผมกลับขึ้นไป
ม่วงสามสิบที่เราผ่านมาเมื่อกี้น่ะ
แม่นเพิ่นอยู่อำเภอม่วงสามสิบพี่พินโย
เออม่วงสามสิบที่เราเพิ่งผ่านมานะ
เอฟซีผม ครับขับรถผ่านมาเมื่อกี้ เดี๋ยวกลับขึ้นไปสวัสดีครับไอเอฟสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ตู่สวัสดีครับ ป้านางเป็นคนขอนแก่นอำเภอกระนวน พอดีเพิ่นฮู้จักกับพระอาจารย์เพิ่น ไปมาอันไปเฮ็ดบุญนำกันดูพอดีเพิ่นก็เลย พระอาจารย์ว่ามีรถกลับก็เลยมาส่งเพิ่นครับ โอ้ย ดีดีดี สวัสดีครับคุณปราทุสวัสดีครับ
พวกประเทศลาวได้ไปประเทศลาวขึ้นประเทศลาว
นี่ครับตอนเช้านู่นไฟแดงๆอยู่ไกลๆนู่นมองไม่เห็นหรอกครับผม ข้ามเขานี้ไปก็เป็นประเทศลาวเลยนะ โอ้ยป้านางก็บ่เว้าตะกี้ผมสิได้บ่มาผมสิถามมาย่ำเช้ามาไทย โอ้ยเสียดาย บ่มีโอกาสได้มาง่ายๆเด้นี่ ฮะ
เข้าสารางานแต่ว่ามือ
เนาะ สุดยอดเลยครับทำเล สวยมากสวยจริงๆขนาดกลางคืนยังยังดูว่ารู้ว่าสวยแต่พอพอเมฟซี่อาจจะมองไม่เห็นดอกเพราะว่ามันมืดไฟฮะ
ว่าเห็นว่าเนี่ยใช่เลยว่า
ใช่ โอ้นี่บ่นี่บ่เออไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยคอยย่างก่อนคอยแนมบ่เห็นทาง เออใครแน่อยู่เพิ่นส่องไฟให้ โอ้ยนี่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 
ถ่ายรูปไปบนก้อนหินก้อนนั้นเลยนะ
โกด โกดโกดหินนี่อย่างสวยงามเลยครับ
มันเป็นหอเหมือนหอนางอุสา
นู่นน่ะ พระอาจารย์เดินนำหน้าแล้วครับผมโอ้โหเสียดายเสียดายพูดได้คำเดียวว่าเสียดายมาถึงช่วงกลางคืน ดึกเกินไปมองไม่เห็นนะครับนี่นี่นี่เด้อไม่กันสั้นก็ลืมมามาพี่น้องเอ้ยภาพอาจจะสั้นแน่โอ้สะอ่อนเด
ไปได้ไป้มาเราไม่ได้ขึ้นเสียใจ
ขึ้นได้ขึ้นได้
ยังวะ ขึ้นไปเลย
นี่ครับอือหือดูพระอาจารย์พาขึ้นไปอาสาธุเด้อจะปาจะเขาจะนองของบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานลูกหลานขอโทษขอขมา
โอ้
ขออนุอนุญาตขึ้นเด้อ
มาได้
ร้านมาทีนึง
อืม
โอ้
ร้านความเรียน
โอ้
ขึ้นมาได้
ดูครับ เป็นหินแบบโบราณเลยนี่
แต่ตอนกลางวันจะเห็นอันนี้อยู่ <laughs> ตอนกลางคืนมองไม่เห็นแล้ว
เนาะ กลางคืนมองไม่เห็นสวยงามครับสวยสวยสวยเพิ่นท้ายบางนี่ติปะนาง
ตอน ไม่เห็น
เพิ่นท้ายทำบางนี่ติ
อยู่มันลงไปทั้งผลแม่นอยู่นู้นผลเดียว
โอ
ก็ไปเรื่อยๆนะ
้
ช่วงช่วงระหว่างนี้มานี่เนี่ย
ด้านบนภูอานม้า
สวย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 
แม่น้ำนี่ไหมนี่ไหม
ด้านบนจะเป็นภูอานม้า
ครับ
เนี่ยมันเป็น
ก็สวยงามมากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมต้องมีโอกาสมาอีกอีกจนได้ครับต้องมาอีกจนได้ครับจะมาถ่ายพ่อพ่อแม่
โอ้ยแบตกับเบิด
เอฟซีเบิ้ง
บรรยากาศก่อนหินสองก่อนนี่นั่งสมาธิตั้งก่อนหินสองก่อนนี่ละนั่งคนละก่อน
บ่เป็นใจจักหน่อย
สวัสดีครับคุณไมค์สวัสดีครับผมมาส่งพระอาจารย์ครับที่อำเภอ
แบตยีนั่งหลายท้ายซอย
ขึ้นไปทั้งคน
ศรีเมืองใหม่
ให้แน่นะ
ขึ้น
ท้ายแล้วก็ส่งให้
คุณเอาคนนะคุณก่อนหินกูไปนั่งทั้งก่อนคุณ
ฮะ
นั่งขึ้นไปนั่งก่อนฝาก
ไม่ นั่งจะได้คนไทยนี่อยู่
นั่นนะไปหลอดเลย
ไรอยู่ นั่งหมอนคือบ่ไทย
แบตเหมือดยังล่ะ
เพิ่นเบิ่งนางงามเฮา <laughs> นางงามเฮาครับผม
อย่าส่องตากันไหมล่ะ
โอ้สวัสดีครับลุงพุนซาสวัสดีครับมาถิ่นอุบลเจอแต่คนงามๆเมนอยู่บ่ว่าท่านเห็นคนงามหรอครับอยู่ในป่าครับลุงพุนซาเพราะว่ามาฮอดดึกโพด
มายำมืด
อืมได้ไดเนาะ
ผมก็มาได้เมียอยู่อุบลนี่ละแต่ก่อนย้ายหน่อยก็ขึ้นจังหวัดอุบลคือกันแหละอำนาจเจริญน่ะ
รุ่นบักรุ่นหนาวนี่เหมือนเดือนอะไรนะ
ก็มา มาสองสองคนสามคนนี่แหละพี่อ้อยนี่
พฤศจิกาธันวา
เหมือนเดือนพฤศจิกาเลยบรรยากาศ
บรรยากาศลมหนาวอย่างแรงเลยตอนนี้โอ้
ช่วงออกพรรษาเนี่ยต้อง
เออใครในทางนี้มีมีไฟ
เหมือนช่วงออกพรรษาเลย
เป็นพระอาจารย์จำวัดอยู่ที่นี่องค์เดียวท่านเลยนะครับผมไม่มี
อยู่กลางเขากลางป่า
อยู่บนเขาอยู่องค์เดียว
บรรยากาศตรงนี้เคย
โอ้ ถ้าเป็นกลางเว้นนี่คือจิจังคักเนาะหมอนเนาะ
เออ
ครับ
เนี่ยขึ้นมายืนบ้างมองเห็นมันโคตรดีเลยนะ
มันมองอยู่แต่ว่ากลางคืนมันเนี่ยไม่เห็นอยู่แล้วเสียดาย
โอ้ยอยู่มันอยู่ตรงนี้เฉยๆนี่
สวัสดีครับคุณกุ๊กไก่สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่
นี่ละตรงที่เรามา
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อเสียดายบรรยากาศมากๆครับ
โอ้ยเสียดาย เสียดายไปเลยมายำเล่น
เนาะ
ยายนั่งก็บ่บอกมันจบ
แมน
บ่เคลียร์เลยยายนั่งเว้าคาราคาซัง
อ่ะ ว่าเสียดายครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ยังไงก็
นาผานาผาตรงนั้นปุ่นน่ะให้งามปุ่นนาผาตรง
บ่เดี๋ยวโอกาสหน้าเราต้องมาให้ได้
อย่าลืมเฮาเด้อสิ
ไปแม่พระอาจารย์พาเดินธุดงค์ไปภูอานม้าแหมคือม้าอีหลีนี่แหม
ใช่
กูเนี่ยทั้งพุ่นน่ะภูอานม้าขึ้นไปขี่คือม้าแล้วกันนะพอดี
ติ ไกลบ่ไกลบ่
สุดยอดเลย
เฮาเฮาเฮา
จากนี้ไปก็ประมาณสาม
เฮาลุกมาแต่ดึกๆเนาะ
สามกิโลอ่ะ
อืม
ภูอานม้า
เฮาลุกมาแต่ดึกๆตีสองตีสามเฮามา
มาหน้านี้ฤดูนี้ได้กินไข่มดแดง
โอ้ยสิมาหยังแต่ดึกปานนั้นตีสี่ก็มาฮอดนี่ก็เจ็ดโมงพอดีแหละ
โอ้ ก็ เฮาก็ได้กลับเนาะเฮาก็ได้เที่ยวคักเนาะโอ้มาสวยมันก็ว่าได้ย่าง
แม่น
เขาก็มาตีสี่มาฮอดพี่ก็เจ็ดโมงก็ได้เที่ยวแล้ว บ่ดุนปานดอกขับรถ
โอ้แต่เฮามาเฮาตั้งใจมาแท้ๆว่าเนี่ยบ่ว่าว่าบ่เลิกบ่แม่นเด้ล่ะพ่อเนี่ย
มันลึกอยู่พุ่น ดูนะครับตรงนี้อู้พุ่น
วิวสวยมากเลย
พุ่นยังมาติ มีหมาตัวนี้
บรรยากาศเดือนใดนี่บรรยากาศเดือนใด
บรรยา บรรยากาศดีสุดยอดครับผมโอ้
เดือนพฤศจิกา
คุณพ่อแม่ซีหลายหลายเด้อมาเป็นกำลังใจครับผม
เดือนเมษาเดือนพฤศจิกาเลย
พูดฟังเสียงลมเด้อคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่นี่เดี๋ยวสิลงถ่ายรูปข้างล่างก่อน มันจังสิแนมเห็น
ขอบคุณหลายครับผมอ่านคอมเมนต์บ่ทันดอกคอมเมนต์หลายโพดพ่อแม่ซีก็ได้ เสียดายถ้ามากลางเว้นนี่โอ้ย
ยายนั่งอย่า
ได้ไล่แล้วคือสิบ่อยากให้เศร้าดอก
มาเด้อ มันสิมีไฟแจ้งถ่ายข้างล่างมาเห็น
เอายังไงก็ขอบคุณเด้อสวัสดีครับพี่จีนสวัสดีครับผม คุณแป๊บเดียวคนเบิ่งร้อยกว่าคนแล้ว ไหลเขาขนาดถ่ายแบบมืดๆตื้อๆยังสียังเบิ่งอยู่เนาะ เสียดายอีหลี
อืมให้เอาไปจาน
เอ้า
โอ้ย
ครับ
เป็นพระอาจารย์ได้ไหม
พอพดควานเล็กเข้าโรงพยาบาลรู้แล้วครับว่าควานเล็กเข้าโรงพยาบาลเพราะว่า แต่ผมก็ มัวแต่ขับรถอยู่เนาะขับรถมาส่งพระอาจารย์ออกมาจากนู่นประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับกำลังมาถึงฝนตกสุดทางเลย โอ้ฟังเสียงลมเด้อ
เอ็กตาเลยเอ็กตาเลย
โอ้
โอ้ยมันจะมีเรียกความขึ้นหลาย
โอ้
หนึ่งสองสาม
เป็นไดแน่เห็นคนอยู่บ่เหรอ
เห็น
ตี
เรือสีแดงก็ยังเห็น
<laughs> โอ้ขอบคุณพระอาจารย์เด้อที่ได้ให้มาชมหม่องทำเลดีๆอย่างแบบนี้ ครับเนาะโอ้เสียดายอีหลี
อย่านั่งเข้าไปเข้าไปตรงนี้
อ่ะ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวผมขอออกจากไลฟ์สดก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมืดโพดแนมบ่เห็นทางครับผมขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับผม
ฝนกำลังจะลงเม็ดอีก
ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับดู
โอ้ยเบิ่งหน้าผาใส่ดูเบิ่งหน้าผาใส่
โอ้ งามครับคุณ ดูครับ สวยมากเลยครับสวยงามสวยงาม
แบตเมด ไปอดโหลดเลยอ่ะพี่น้อง
อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเดี๋ยวเสร็จจากนี้
เอาภาพเอาภาพสวยๆให้ก่อน
เห็นไหม
เสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับผม
นี่ นี่ กดไปยังก็
เบิ่ง
ครับ
บ่ขึ้น
เบิ่งเบิ่งแยงไฟใส่ให้เบิ่งภาพสวยๆก่อน้จะจากก่อนสวยๆภาพสวยๆก่อนจะจาก
โอ ยสวยไหมครับเอฟซี สวยบ่นั่น สวยบ่ครับผมโอ้ อ่ะยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมพบกันใหม่เด้อ มื้ออื่นเช้าพุ่นละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับฝนลงเม็ดแล้วครับผมไปหนีฝนก่อน
<laughs>
มีทันบ่
เอาไป
มีทัน